นายน้อย-ซ้อเตรียมพร้อมก่อนไลฟ์คู่ศึกแดงเดือด มีช็อตน่ารักน่ารักคริสต์มาส2023 มาฝากด้วยจ้า
เต็ด
และนี่ก็เป็นคลิปช่วงแรกไลฟ์จากช่องนิกกี้ณฉัตรเป็นการอัปเดต
ก่อนเด็กก่อนไม่เตออยู่นายเต็ด
line up นักเตะคอมเมนต์ได้เต็มที่เลย
ก่อนเด็กก่อนไม่เตออยู่นายเต็ดมันต้องคึกก่อนเริ่มเกมเด็กผีมันก็ต้อง
แล้วค่อยเศร้าทีหลัง
เอาหน่อยเว้ยเพราะว่าจบเกมเนี่ยเราจะคึกแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ FC
สวัสดีค่ะ
มาแล้วครับ
มาแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมกูยังไม่เห็นเหรอวะ
นี่มาแล้วขึ้นแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
ขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
มาเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่
อุ้ยกล้องสวยอยู่นะขอดู
เพิ่งเริ่มเพิ่งขึ้น
อ๋อเหรอ
คนดู107คนแล้วครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่นะครับศึกแดงที่ไม่น่าจะเดือดละผมว่า
โอ้
แดงที่ไม่น่าจะเดือดละ
ครับผม
อะไรนะ ช่วยปิดเสียงด้วยนะน้องเอาวันนี้นะครับเราจะมานั่งไลฟ์นะครับดูบอลกันนะครับกับน้องโกรันนะครับเด็กหงส์พวกพี่ๆวันนี้เต็มบ้านเลยพวกพี่
มีคนดู500แล้วพี่
ๆมานั่งดูบอลด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมพากเองวันนี้นะครับพวกพี่ๆตอนนี้นะครับน่าจะอันดับ2ของ
เสียงทีวีจะไม่เข้า
สามครับอันดับ
3
ใช่ไหม
สาม
อ่ะอันดับ3อ่ะ
อันดับสองคือแอสตันวิลล่า
เสียงทีวีจะไม่ได้
เราได้
ครับ
เอาเข้าได้เหรอ
อ๋อวิลล่าชนะใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้ชนะ
ใช่ครับ
โอเคเพราะว่าเมื่อกี้นอนชนะ
ใช่ครับ
วิลล่าชนะนะครับก็
ครับผม
หงชนะ
พวก ยังไม่เริ่มเลย
อัปเดต line up หน่อยพี่อัปเดต line up
เอามาวันนี้นะครับถ้าลิเวอร์พูลนะครับชนะนะครับก็จะขึ้นกลับไปเป็นจ่าฝูงนะครับ โดนแน่บอกตามตรงแต่กูก็ไม่อยากพูดว่าโดนเพราะกูพูดว่าโดนมันก็หาว่าเห็นไหมเด็กผีมึงออกตัว แล้วนิกกี้มึงกลัวอ่ะพอกูบอกว่าพวกกูมาแน่กูชนะแน่พอกูแพ้หายหัวไปเลยมึงอยู่ไหนไม่เห็นมึงปากดีเลย
ครับ อ่า
กูทำตัวไม่ถูกเหมือนกันบอกตามตรง
แล้วถามว่าสกอร์สูงไหมครับพี่วันนี้
แมนยูโดนเละเชื่อผมเถอะ เชื่อผมเถอะไม่ได้ออกตัวเลย
นี่เขาถ่อมไว้ก่อน
รู้รันพี่รู้ว่ามันโดนอยู่แล้วแมนยูอะวันนี้ไม่หรอกเละเป็นขี้เชื่อกูเถอะ
line up หน่อยพี่ line up line up
อ่ะ
เราอยากรู้ด้วย
line up วันนี้นะครับ line up วันนี้นะครับ ลิเวอร์พูลเดี๋ยวให้เด็กของเขาอ่านดีกว่ารู้จักนักบอลไหมเนี่ย
ครับ
ไม่หมด
ตกใจนะตาลอยนะ
ปากสั่นปากสั่นตาลอย
ตาลอยนะตาลอยนะ
ไม่หมดอะดิ
ตาลอยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
รู้จักใครมั่ง อ่ะ
รู้จัก
ผู้รักษาประตู
เทน
เทนนี่เทน
อาลีอาลี
ผู้รักษาประตูใคร
เฮ้ยมันไม่ใช่อาลีแล้วเหรอ
ผู้รักษาประตูใคร
อาลีอาลีอะไร
อาลี
อาลีซองเบเกอร์
อลิสันเบเกอร์ เอาวันนี้
พ่อเรียกอาลีอาลีอย่างเงี้ย
อาลีอาลี
มูฮัมหมัดอาลีเปล่านักมวยป่ะนั่นน่ะ
มวยนักมวยว่ะนั่นอ่ะ
อาลีละอีป่ะ
เฮ้ยมันสีเขียว
เฮ้ย
เอาวันนี้ อัปเดตรายชื่อผู้เล่นนะครับอีก10 นาทีนะครับลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์นะครับ
ครับ
ผู้รักษาประตูก็ นาหมีอาริสันเบเกอร์นะครับแบ็คขวาก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับเซนเตอร์แบ็กก็โคนาเต้คู่เวอร์กิลวันไดนะครับแบ็คซ้ายก็ซิมิคัสนะครับตรงกลาง3ตัว
อาลีซอนครับ
หล่อเหลือเกินมึงนะครับโซบอสไล
รู้จักหรือเปล่า
นะ
มันจะมีนี่ซา
โซบอสไล
อ่
ร่า
นะครับโซบอสไลนะครับกองกลางวันนี้ความภูมิใจของเอเชียนะครับเอนโด
า ครับ
นะครับแล้วก็กาเวนเบิร์กนะครับ
ครับ
ส่วนข้างหน้า3ตัวเอาใครมั่ง3ตัวข้างหน้า
ซาร่า
นี่ซาร่า
มีซาร่านะครับตรงกลางใครหล่อๆใคร
คนไหนอ่ะ
ดาวินอะไร
ดาวิน
ดาวิน
นูอะไร นูอะไร
ถ้าชี้โค้ดนี่ฮาเลยนะดาวินอะไร นูอะไร
นูอะไร
นู
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์เก้า
ดาวินนูอะไร
นูอะไร
นูอะไร
หนู
นูนุน
หนูนุ่น
นูนุ่นดาวินนูนุ่น
นูนุ่น
หนูนุ่น
โอ้ยเด็กหงเปลี่ยนมันเชียร์มันอยู่กับพี่ดีกว่า
ไม่หนู มันมีศัพท์แบบที่บ้านแบบหนูนุ่น
นูนุ่น
เปลี่ยนมาเชียร์แมนยูกับพี่ดีกว่า
หนูนุ่น
นะครับข้างหน้าซาร่านูนเยสนะครับแล้วก็
พี่ยักษ์อะไรอย่างเงี้ย
หลุยส์ ดิแอ
ครับ
ไม่รู้ชื่อ
สนะครับส่วนทีมน้องๆนะครับวันนี้ก็ขึ้นไม้เขาตบนะครับถึงแอนฟิลด์นะครับโดนระเบิดถังขี้แน่นอน
ครับ
นะครับผู้รักษาประตูก็โอนาน่ะโอนา
โอนานะ
โอนา
น่ะ
ใช่โอนาน่า
นาโอ
โอนาน่ะโอนาน่ะนะครับ
นานา
ทำได้ดี
ใครอยู่ข้างหลังกูเนี่ย
ไอ้บ่าวไอ้บ่าวไอ้บ่าว
ทำได้ดี
<coughs> ผู้รักษาประตูนะครับโอนาน่านะครับแบ็กซ้ายนะครับลุคชอนะครับตรงกลางก็วารานคู่กับอีเวน
ดาวรุ่ง
จอนนี่อีเวนนี่กูดูมาตั้งแต่แบบตั้งแต่กูเด็กเลยอ่ะ
ดาวรุ่ง ใช่
อีเวนเนี่ย
เขายังเล่นอยู่เหรอ
เล่นอยู่
ยังเล่นอยู่กลับไปอยู่เลสเตอร์ช่วงนึงแล้วก็กลับมาเล่นอยู่อ่ะ
ใช่ครับ
อีเวนแล้วมันจะไป
เหมือนกู
อะไรนะ
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรวะ
เปล่าครับพี่เปล่า
แล้วมันจะไปปิดซาร่าอยู่ยังไงวะอีเวนนะครับแล้วก็ขวาก็ดารั่ว
ดาว
นะครับ
ดาวรั่ว
นักเตะเปิดเสาแปด
ดาวรั่วนะฮะ
ดาวรั่วนักเตะเปิดเสาแปด
ตรงกลางนะครับตรงกลางนะครับ
ดาวซัลโว
อัมลาบัตนะฮะ
นี่
คนเขาอินจัดเลยนะ
อัมลาบัตนะครับ
เหมือนเรา
ครับ
กัปตันทีมวันนี้
ครับ
สกอตแม็กโทมิเน่
จริงเหรอพี่
กัปตันทีมสกอตแม็กโทมิเน่
จริงเหรอ
กูอยู่ในยุคที่แม็กโทเป็นดาวซัลโว แมนยู กัปตันทีมสกอตแม็กโทมิเน่นะ
จริงเหรอพี่
จริง แม็กโทกัปตันแต่แม็กโทมันใจสู้นะมึงมันเด็กผีไง
อ๋อ จริงจริงพี่เผื่อมันแบบปลุกอะ
นะครับแล้วก็ไมโน
ครับเมนู
นะครับข้างหน้า3คนนะครับเพื่อนผมเองฟอยจีกันอยู่แอนโทนีผมพิมพ์มาละ
ครับ
พิมพ์ไปหาละวันนี้เอาหน่อยเพื่อน
ครับ ครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย
ครับ
นะครับ
ขอขิงนิดนึง
แอนโทนีนะครับกานาโชแล้วก็ฮอยลุนนะฮะฮ
ครับ
ฮอยลุน
อยลุน
วัยรุ่น
สถิติฮอยลุน ลงไม่รู้กี่นัดละ ส่งศูนย์ยิงศูนย์ฮอยลุนนะ
กานาโชกานาโช
<laughs> ฮอยลุน รันคิดว่าลูกเกมเป็นไงวันนี้
ลูกเกมเหรอ
พูดเลยไม่ต้องเกรงใจเอาเลยเต็มที่
<laughs> หนูว่าสเต็ปหนูดีกว่า
2,700 คนนะครับดูอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ เขาบอกว่าจะทำลายสถิติ70ไหมครับ
ยิงกูให้ถึงที่ ยิงกูอีก
นี่
ยิงกูอีกเอาเลยเก่งจริงอะยิงกูให้เกิน7ดิ
นี่ นี่
เพราะกูเบื่อแล้วล้อกูอยู่นั่นแหละ 70 90 70มีอย่างอื่นไหม
70 นี่
ลงใต้ทำไม
ฮะ
70
คุณบูลลี่ปะเนี่ยคุณบูลลี่
70
70
ปะเนี่ยไลฟ์สดนะคุณบูลลี่หรือเปล่า
ไม่ได้บูบี
โอเค
้
2,900 คนนะครับ มาเต็มที่เลยเอาเลยพี่ๆคอมเมนต์เต็มที่ ล้อมันเต็มที่
ครับ
ฟุตบอลความสนุกมันคือการล้อกันหยอกกันนะครับแล้วอย่าไปโกรธกัน
อืม
เวลาเขาล้อทีใครทีมันแต่ถ้าเกิด
ครับ แพ้
กูฟุกชนะขึ้นมา
พี่แพ้
ก็อย่าโกรธนะเพราะกูเต็มเหนียวเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเราแพ้เราก็วางใจไปแล้ว
<laughs>
โอกาสแพ้สูง 95% ยอมรับ 95% แพ้แน่ วันนี้แผนกูคือรถบัส ไม่ต้องไปชิงวันทูไม่ต้องไปขึ้นบอลจากโอนาน่าเตะบอลไม่ไกลๆนะ โอนาน่าได้บอลปุ๊บมึงอย่าไปเล่นหน้าโกเตะบอลไปให้ไกลที่สุดเผลอๆเนี่ยกูจะไม่เห็นอลิสันเบเกอร์เลยแต่ถ้าเนี้ยเจาะกูไม่เข้า
อ่ะโกรันหยอกหยอกต่อยเหมือนคนที่บ้าน
เป็นเรื่องนะ
ส่วนท้ายเกมอ่ะ
แล้วหนึ่งไม่ให้ไปเที่ยวเพราะเป็น
นี่
เป็นเรื่องนะ
ห่วงแหละ
จริงพี่
โดน 1-0 แล้วกูถอดเสื้อคาไลท์แล้ววันนี้เอาสิ
<laughs> เฮ้ยมีคนโอนมาให้ไอ้จ่าย 40 บาทพี่
ระวังพุงย้อยนะ
อุ้ยอุ้ย
ดูกล้ามไหม
นี
นี่
นี่ไม่ได้ฟิตเนสหลายวันนะ
่
กล้าม
ช่วงเนี้ย
นี่นี่
กล้ามแขนแขนแขน แขนแขน แขน
อ๋อ
นี่แกแขนนี่
แขนแขน โอ้ย
อุ้ ย
เอาสิ เอาสิมา เอาสิ เอาเลย
อย่าตีคืนนะ
ไม่ตี
ต่อยแบบที่ไปซ้อมมา
เออ
ต่อยแบบที่ไปซ้อมมา
อย่าปล่อยฉลับเข้าหน้านะเอาสิมาเอาสิ
เฮ้ย
โอ้ย
เอาสิเอาสิมา นี่เอาสิเอาเลยมันเคี้ยวนะเหมือนโกรธนะ
เฮ้ย เกี่ยว
ต่อยผมเหมือนโกรธผมนะ
นี่นี่นี่
ต่อยผมเหมือนโกรธนะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวจะมีคลิปเคลียร์โกรันเดี๋ยวรอดูโกรธผมอยู่เครื่องผมอยู่ผมไปเที่ยว
ครับ
โกรธผมทุกวันนี้ผมไปเที่ยวไม่ได้โกรธผมผู้ชายอายุ33ไปเที่ยวไม่ได้ครับเด็กอายุ22โกรธ
เป็นห่วง
มีคำ support มา40 บาทพี่
ขอบคุณนะครับ40 บาทขอบคุณนะครับเราก็จะไลฟ์ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าพี่สเตฟาน
ขอบคุณค่ะ
on พี่สเตฟานเริ่ม on ปุ๊บเราก็
ลงไลน์
ลงไลฟ์นะครับระหว่างนี้ก็ดูได้นะครับ FC
โอ้ยคนดู3,000ละ มาดู3,000เยอะมาก
ดูได้เล่นๆถือว่าดูบอลเป็นเพื่อนกัน
ครับผม
ดูบอลเป็นเพื่อนกันนะครับก็
เสียงเข้าได้ไหมพี่
เสียงเอา เบาๆก็ได้เดี๋ยวกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับก็ดูบอลเป็นเพื่อนกันนะครับตาก็ดูทีวีไปแล้วก็เปิดไลฟ์เหมือนเราได้นั่งดูบอลด้วยกันเอาละครับลงสนามแล้วนะครับ
ได้ครับ
สนามแล้วนะครับเอานั่งอ่านคอมเมนต์พี่ๆหน่อยได้ไหม ไอ้มาสเตอร์เกมบอกมึง act จังวะไอ้ปากเบี้ยวดูดิพิมพ์ด่ากูนี่พิมพ์ด่ากูบูลลี่กู
นี่ดูดิดูดินะ
อย่าบูบี้ไม่เอา
อิจฉาดิอิจฉาดิ
มึง act จังวะไอ้ปากเบี้ยว
อุ้ย
ด่ากูอีกแต่แรงๆ
เออ
ด่าแรงกว่านี้ได้ไหม
ได้แค่นี้เหรอ
มึงด่าทำไมมึงด่ากูเจ็บจังเลยไอ้ปากเบี้ยวด่ากูแรงๆได้ไหมมีแรงกว่านี้ไหม
เออ
แรงสุดแล้วเหรออุ้ย เจ็บจังเลย ย
มาอีก40 บาทพี่กับตามใหม่ยิงแน่
เอ้ยกลัวจังเลยได้ปากเบี้ยวเอ้ย เอ้ยกลัวครับ ไอ้รอ
ไม่หรอก
ไอ้รอนะ
ไอ้รอนี่ไอ้รอนี่เป็นไงเอาอีกเอาอีกได้แรงๆครับแต่แรงๆ
ใจเย็นพี่มาด
มีอยากให้ยิงเยอะๆจะได้แบบล้อคำใหม่สักทีเพราะเบื่อแล้วคำว่า70น่ะเบื่อแล้วแต่ถ้าเกิดกูฟุกนะ
นี่อะไรชื่อพี่
แต่ถ้าเกิดกูฟุกชนะขึ้นมานะคือนะ
นี่
บอกไปเลยนะกูคือเลยนะ
เป็นเรื่องนะ
กูจะพูดเรื่องนี้อีก7 วัน
จริง
แต่ถ้าเกิดกูโดนครึ่งแรก3-0กูอาจจะปิดไลฟ์นะ
เป็นไร
อาจจะปิดหรือว่าถ้า10 นาทีแรกโดน 2-3-0 แล้วอาจจะปิดไลฟ์นะครับ
อาจจะเป็นคนรันนั่งไลฟ์คนเดียว
เฮ้ยมีคนให้มา 20 บาท
โอ้ขอบคุณครับ20 บาทขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เขาบอกแมนยูชนะแน่นอน
เสื้อเขียวสวยนี่เสื้อเขียวสวย
มาเลยมาเลยพิมพ์มานะครับพิมพ์มาเดี๋ยวให้น้องรัน อ่านหน่อยนะครับแมนยูใส่เสื้อเขียวไหมวันนี้หรือเสื้อขาว
เสื้อดำ
เสื้อ
ถ้าเสื้อขาวจะได้ไปเปลี่ยนเสื้อขาวมีเสื้อขาวมีทุกชุดอะ
เดี๋ยวผมดูให้ครับพี่
กูนี่ supporter นะซื้อทุกชุดของ
จริงครับ
แมนยู ไอ้วลิศแล้วมึงรู้ไหมว่ากูอะ ซื้อเบอร์ใครอะกับเสื้อใครอะอีกปีหนึ่งอะย้ายออกทุกคนเลย
ย้าย ที่พูดอยู่
จริงๆ
จริงเหรอ
ใช่
จริงๆเริ่มต้นจาก ฟาวเกามั้งแล้วก็
อ๋อ
ฟาวเกา
เฮ้ยคนนี้หล่อจังเลยใครอ่ะ
กานาโช
กาลาโชกาลาโช
พี่ มีลายเซ็นอยู่
หล่อ
มีลายเซ็นอยู่เอาเปล่าดูเสื้อเปล่าพร้อมลายเซ็นทุกคนเลย
หล่อ อ่ะ
จริงดิ
พี่มีอยู่
จริงเหรอหล่อจังเลยอ่ะ
มี มาเปลี่ยนมาเชียร์ไหมล่ะแมนยูอ่ะ
เออ
ใช่ไหมล่ะมาอยู่
ไม่เอา
นี่
แบบมาอยู่แมนยูกับพี่ดีกว่า
เออเบื่อแล้วเดี๋ยวผมเป็นเด็ก
หนูชอบคนมี
โอ้โห
ผีดีกว่า
ชี้เป็น ตัวสำรองอ่ะ
เรามีมาคัดอยู่คนเดียว
เอ้ยฟังแล้วเป็นยัง
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ตอนเดเวกมันมีข่าวไอ้นี่ใช่จะย้ายแล้ว
แต่ยายแล้วนี่ใช่จะยายแล้ว
ใช่ ฮันนิบาล อย่าโด
โอ้ยยังหล่อ
น
ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร
เลยอ่
ชื่ออะไรดาวิด
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ะขอดูเบอร์ก่อน
อะไรนะ
FC บอกมือทำไมมือทำไม
เออมือทำไมเออเออ
มือทำไมมือทำไม
เออเออ
ทำไมเด็กของทำไม
เท นปะ เบอร์ 9เทนปะ
ทำไม ทำไมมือทำไมมือทำไม
พี่เทนปะเบอร์ 9เทน
ไม่ใช่
ใครอ่ะ
นูนู
อ๋อ
เสื้อขาวพี่ใส่เสื้อขาว
น้องนูน้องนูน้องนู
เออนี่เสื้อขาว
ไปเปลี่ยนแล้วเสื้อขาว
วันนี้ใส่เสื้อขาว
เสื้อขาว
เอ้ยปิดหรือว่าปิดเสียงจากทีวีเดี๋ยวกูว่า
ได้ได้ครับ
มันติดลิขสิทธิ์ป่ะ หรือไม่น่า
น่าจะไม่ครับไม่
ซาร่าเบอร์ 11
หรอเสียงติด
ถ้า
ไม่
ลิขสิทธิ์ป่ะ
ภาพ
ผมว่าแบบ
อ๋อ
ถ้าภาพติดครับ
ถ้า
อ๋อเสียง
9
เสียงไม่
ไม่ติดใช่ป่ะ
เทน
ติดครับใช่ครับเสียงไม่
ใช่
9
ติดเพราะถ้าเสียงติดไลฟ์บินแล้วพี่
เพราะว่าอันนี้มันคือเสียง
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอา FC นะครับช่วยบอกหน่อยนะครับว่าเปิดเสียงหรือปิดเสียงดีกว่า
ว้า
อุ้ยไม่40
ว
บาทแล้วโกรัน